สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้จิ๊บมีผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ไม่ใช่ของแบรนด์ตัวเองนะคะ จะมาแนะนำนั่นก็คือมาร์คเบอร์รี่สดนะคะ ก็คือมาร์คตอนกลางคืนกระปุกนี้เนี่ยถ้าเปิดใช้แล้วเก็บได้ไม่ถึงสิบวันนะคะ เพราะว่าไม่มีสารกันเสียแล้วก็เป็นเบอร์รี่สดนะคะ เป็น sleeping mask ผิวไปเพื่อความขาวนะคะ ตัวนี้เนี่ยจิ๊บใช้จริงๆนะคะ ถ้าเห็นเนี่ยจะดูว่าควักไปเยอะมากๆนะคะ แล้ววันนี้ก็ทาแล้ว แต่ว่าคืออันเนี้ยมันต้องมาร์กตอนที่ผิวเราเนี่ยยังเปียกน้ำอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้อาบน้ำเสร็จเนี่ยก็คือมาให้ผิวเราเนี่ยเปียกน้ำนะคะ แล้วก็ชโลมไปเลย แต่ว่าผิวจิ๊บเนี่ยมันไม่เปียกแล้วนะคะ เพราะว่า เออจิ๊บไอ้นี่ไปแล้ว เห็นไหมว่าจิ๊บทามาร์กไปแล้วนิดนึง <laughs> มันมันขึ้นขาวมา โอเค ก็ควักออกมานะคะ ไม่ต้องเยอะมากสักประมาณนี้พอนะคะ เราทำอย่างเงี้ยทิ้งไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆซึมเนี่ย มันจะซึมลงผิวไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือมันจะแห้งไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ติดที่นอนไม่อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเนี่ยมันก็จะเริ่มแห้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อันนี้แนะนำเลยค่ะดีมากๆนะคะ